มีข่าวในโซเชียลว่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นำเข้าเครื่อง ThermoTron อาร์ เอฟ แปด ใช้ความร้อน สี่สิบสาม องศาทำลายเซลล์มะเร็งได้ทุกตำแหน่งทุกระยะโรค ถ้าเจอเครื่องนี้หาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะอยู่ในระยะใด
ครับ
นี่คือข่าวที่เราเห็นในโซเชียล
ครับใช่ครับ
คุณหมอถือโอกาสเล่าชี้แจงเลยฮะมันมันคืออะไรครับ ThermoTron
ได้ครับก็ก็ ข่าวในโซเชียลทั้งหลายเหล่านี้เป็นอะไรที่ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ครับ
โดยความเป็นจริงนี่ไม่มียาชนิดไหนการรักษาชนิดไหนในโลกนี้เลยที่จะรักษาได้ครอบจักรวาลอย่างนั้นนะครับ
ครับ
คร่าวๆเครื่องอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้รักษาด้วยความร้อน
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องใช้ร่วมกับการรักษาอย่างอื่นด้วย
อืม
ก็จะทำให้ได้ผลดีขึ้น
ครับ
นะครับเฉพาะบางมะเร็งรักษาโดดๆก็ไม่ได้ด้วยนะต้องรักษาด้วยกับวิธีหลักวิธีอื่นไม่ว่าจะเป็นการใช้แสงหรือการให้ยาเคมีบำบัด
ครับ
หรือการผ่าตัดก็แล้วแต่จะต้องรักษาร่วมกับวิธีหลักทั้งสามวิธี
ครับ แต่ข้อดีของมันคืออะไรฮะคุณหมอ
นั้น มันก็จะทำให้บางมะเร็งบางระยะนี้ได้ผลดีขึ้นนะครับดีขึ้น
อืม คือมันดีขึ้นแหละ จริง อันนั้นน่ะจริงแต่ยืนยันว่าหายแน่
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีจริงในโลกนี้
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้